เดี๋ยวบรรยายกัน ว่าไปเดินเลย สวัสดีค่ะ เช้าเช้าของวันพุธนะคะ บรรยากาศของ สวนรอเก้าโอ้โหฟ้าสวยมากเลย โอ้ฟ้าฟ้าฟ้าเหมือนกับท้องทะเล เหมือนกับทะเลเลยนะคะ สวยงามจริงๆนะคะสวยงามจริงๆฟ้าวันนี้ ผู้รักสุขภาพทุกท่านก็มาวิ่งออกกำลังกายกันนะคะ มีแต่คนหุ่นดีๆนะคะคนที่รักสุขภาพนะคะอยากให้ดูท้องฟ้าวันนี้นะคะ อันนี้ลูกวะนะคะลูกวะนะคะ ลูกวะวราพร Channel นะคะวราพร Channel นะคะ YouTube น้องใหม่นะคะ อยากให้ดูท้องฟ้านะคะบรรยากาศของ สวนรอเก้านะคะ สวนรอเก้าของจังหวัดสกลนครนะคะ ฟ้าสวยค่ะฟ้าสวยวันนี้ฟ้าสวยจริงๆนะคะ ยังเกล็ดพญานาคเลยท้องฟ้า ท้องฟ้าสวยมากค่ะท้องฟ้าสวยมาก ท้องฟ้าสวยจริงๆนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเว้นระยะห่างนะคะเราอยู่เว้นระยะห่างเราไม่เดินใกล้กันนะคะช่วงนี้โควิด โควิดระลอกสามนะคะเดี๋ยวนะโควิดระลอกสามนี่หนักมากเลยนะคะ เราต้องดูแลตัวเราเองนะคะสุขภาพต้องแข็งแรงนะคะ สุขภาพต้องแข็งแรงนะคะ ร่างกายต้องมาก่อนนะคะ นี่คือบรรยากาศของสวนรอเก้าเช้านี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่แบบ โอ้ สุดยอดมากเลย หาดูยากๆค่ะหาดูยากค่ะ ท้องฟ้าสดใสนะคะ ท้องฟ้าสดใสสวยงามมากเลยนะคะเห็นไหมคะ ถ้าถ้าเราถ่ายลำไรมันเหมือนน้ำทะเล นะคะ เหมือนน้ำทะเล สวยมากเลยนะคะ ฝั่งทางทิศทางทิศตะวันออกนะคะ ก็จะมีเมฆนะคะมีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา จากเมฆนะคะสวยงามที่สุดเลยสวยงามมาก อ๋อหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อแห่งผู้รักสุขภาพ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะโอ้โหหล่อมากเลยขออนุญาต ลง YouTube นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็น ริมหนองหานของ สวนรอเก้านะคะ สวนรอเก้านะคะเราก็จะมีทีมของเรา สวนรอเก้าสาวปั่นสวยๆนะคะวันนี้มาปั่นจักรยานนะคะ อ่าทางนู้นจะเป็นหนองหานนะคะ หนองหานนะคะสวยมากเลยบรรยากาศดี ที่เห็นเกาะลำไรนะคะเขาเรียกว่าเกาะสาวเอนะคะ เกาะสาวเอน้องหานโอ้สาวสาว สาวสาวสวยมากเลยขออนุญาตถ่ายได้ไหมคะ ขออนุญาตถ่ายได้ไหม สาวสาวสวยผู้รักสุขภาพฮัลโหลฮัลโหล สวยงามมากนะคะผู้รักสุขภาพ ของจังหวัดสกลนครนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีนะคะ นึกว่าไม่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมาค่ะแม่
แม่ไม่ถ่ายแล้ว โอเค จับ ขอโชว์นิดหน่อยนะคะ ว่าวันนี้คุณแม่สวยใส่ชุดอะไร คุณแม่สวยใส่ชุดออกกำลังกายแบบนี้นะคะ นะคะ วันนี้นะคะ วันพุธใส่เสื้อสีเขียวนะคะ วันพุธใส่เสื้อสีเขียวเราใส่ชุดอะไร
ใส่เหมือนกันเลยค่ะแม่ ไม่ได้ไม่ได้นัดหมายค่ะแม่
ไม่ได้นัดหมายใช่ไหม
<laughs>
คุณแม่ชอบ เวลาคุณแม่ออกกำลังกายคุณแม่ชอบมัดขึ้น มั่นใจนะ ทำไมมัดสวัสดีค่ะท่านประธานค่ะ ได้กี่รอบแล้ว
ในรอบสองค่ะ
โอ้เลิศเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านประธานเก่งจังเลยนะคะ อันนี้ขี้เกียจนะคะ ขี้เกียจมากเลยเพราะว่าเหนื่อยๆก็เลย มีวันนี้ล่ะ ก็เลยออกมา สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีหนุ่มหล่อนะคะ มีหนุ่มหล่อนะคะมีหนุ่มหล่อให้เราได้สัมภาษณ์นะคะ
สาวที่ไหนเนี่ยสวัสดีครับ
มีมีหนุ่มหล่อให้เราได้สัมภาษณ์นะคะ
โอ้
โอ
ขออนุญาต้ถ่ายรูป
สาม
มามามาจะถ่าย
อ๋อขออนุญาต
สาม
ให้มา
ถ่ายรู
โอ้มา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 
มามามาจะ
ปลงลง YouTube นะคะ
โอ้ย
จะถ่ายคนสวยคู่กันนี่มา
อ่าไปน้องพัดไปถ่ายไป
จะถ่ายให้มาไปไปยืน
ไม่เห็น
ถ่ายคู่กับ
คู่กันนี่
ไม่เห็นสวยมาตั้ง
หนุ่มหล่อ
วิวทัศน์อย่างนี้เห็นไหมสวย
นานแล้วนี่
อ่าเห็นไหม
เออ ไม่เห็นมาอ่ะมา
มาเร็วมา
อ๋อ
มามาเร็ว
อันนี้
มาเลยอ่ะ
อันนี้ว่าวราพรนะคะ ขออนุญาตออก YouTube นะคะ
ได้ครับ
อ่า อันนี้คือเสีย เสียร้านทองใช่ไหมคะ ปิดหน้าปิดตานะคะ ใส่แว่นเข้าไปอีกจะเป็นมหาโจรทันทีเลยนะคะ อันนี้อันนี้เสียของเสียเสียโต้งใช่ไหม ร้านขายรถใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ่านี่วราพรนะคะเจ้าแม่ขายเลข
เดี๋ยวนี้ขายบ้านด้วย
ขาย
อย่าบอกตำรวจนะ ขายอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวนี้เขาทำธุรกิจใหญ่ขึ้น
ขายรถ
ขายรถและขายบ้านด้วย
ขายรถขายบ้าน แล้วตอนนี้เหลือแต่มอเตอร์ไซค์ไว้ขี่อะ
แล้วภรรยา
มอเตอร์ไซค์ยังไม่ได้ขาย
ภรรยาขายไหมคะ
ขายนานแล้ว
เขาขายเรา
แล้วนี่เสียอะไรนะคะหล่อที่สุด
พี่เล็กครับพี่เล็ก
พี่เล็กใช่ไหมคะ
เออ
พี่เล็กนะคะ
เจ้าพ่อ network ครับ
รู้แล้วใช่ไหมทำไมถึงชื่อเล็ก
ทำ network
ไม่เขาอาจจะชื่อเล็กแต่อย่างอื่นอาจจะไม่ได้เล็กก็ได้นะคะ อันนี้ลามกตอนเช้าๆ
มันต้องมีที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะทำไมชื่อเล็ก
เอาถามดิ
ทำไมชื่อเล็กคะ
อ๋อ แบบ คือตัวเล็กแต่ใจใหญ่
เออ
อ๋อ เหมือนกับแม่สวยเลย
ใช่ไหม
แม่สวยก็
ป๋ามีแต่ให้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูก
แม่สวยน่ะ แม่สวยน่ะใหญ่
เออเขารู้อยู่คนเดียว
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะบรรยากาศของผู้รักสุขภาพของจังหวัดสกลนครนะคะ เช้าเช้าทุกคนก็ต่างมีภาระนะคะ แต่ต้องจัดจัดเวลาเพื่อสุขภาพของเราเองนะ หลายคนก็บอกว่าไม่มีเวลามา แต่ทุกคนเวลาเท่ากันนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
นั่น
ทุกคนมีเวลาเท่ากันแต่ว่าเพราะเราต้องมองเห็นสุขภาพมาก่อน ถ้าวันนี้เราป่วย เราก็ไม่สามารถที่จะครอบครองอะไรของเราได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
นั่นโอ้
วันนี้วันนี้เราต้อง
ถูกต้องครับคุณสวย
จริงไหม
จัดเวลาหลายคนก็บอก ใช่สิไม่สวยหุ่นดีเพราะมีเวลาไปออกกำลังกาย
อ่าใช่เพราะไม่สวยฟิตเนสตลอด
เพราะงั้นเราต้องบอกเลยยาที่เราขายคือยาอะไรอ่ะ บอกเลย
เพราะสุขภาพค่ะ ไม่วันนี้ไม่ได้ขายยาขายสุขภาพ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนะคะ จัดเวลาให้ตัวเอง คือจัดเวลาให้ตัวเองเพื่อสุขภาพของเราเอง ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมด แบ่งเวลาสักนิดหนึ่งเพื่อสุขภาพของเราเอง
ถูกต้อง
เราจะอยู่กับคนที่เรารักนานๆใช่ไหมคะ
จ้า
จะได้อยู่กับคนที่เรารักนานๆเพิ่มได้ค่ะเสีย
เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะ ขอเพิ่มนิดนึง ขอเพิ่มเติมนิดนึงที่พวกผมไปด้วยกันสามคนได้เพราะเวลาไม่เท่ากัน
ใช่
เวลาเท่ากันแต่ว่าจัด
เล็กนี่
จัดเวลา
ผมนี่พอพอสมควรไม่กี่นาทีหรอก แต่เล็กนี่เร็วมาก ส่วนโตโต้สองชั่วโมง
โตโต้ได้ใช่ไหมคะ เพราะอย่างนั้นเพราะเพราะอย่างนั้นทุกคนนะคะ ทุกคนที่ดู YouTube คลิปนี้นะคะ
ขำๆครับ
ทุกคนที่ดู YouTube คลิปนี้ อยากให้ให้กำไรชีวิตตัวเองโดยการมา relax กับเพื่อนที่เรารัก relax กับคนที่เรารู้จักมานั่งเมาส์มอย มาเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วทุกท่านจะสุขภาพแข็งแรง เหมือนหนุ่มๆทุกท่านนี้ อายุไม่อยากบอกนะคะ ได้รับเงินกับลุงตู่หมดแล้วนะคะแต่ว่าดูหน้าเด็กๆนะคะ
อ่า ใช่
เหมือนคนอายุ สามสิบเก้า ปีเพราะฉะนั้นอยาก
ใช่
สามสิบเก้า ปีต้องเลย
อ่า
สุขภาพดีไม่มีขาย
หนึ่ง
อยากได้ต้อง
ทำเอ
ทำเ
ทำเอง
ง
อง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ